สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกล่องเก็บหูฟังนะครับของยี่ห้อ kawa นะครับ โดยกล่องตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ชาร์จแบตเตอรี่ได้ในตัวนะครับ ก็คือมีแบตอยู่ในตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเจ๋งยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นหน้าตาของกล่องนะครับที่ใช้สำหรับเก็บหูฟังนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันหลากหลายมากเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้นะครับมันจะเป็น power bank นะครับ สามารถเอา USB นะครับมาชาร์จตรงนี้ได้นะครับ ก็คือชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวมือถือได้นะครับ แล้วก็เป็นไฟฉายได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพอร์ตที่ใช้สำหรับเป็น Input ก็คือชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวกล่องตัวนี้นะครับ กล่องตัวนี้มีแบตอยู่ 8,500 mA นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่าครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นกล่องที่ใช้สำหรับเก็บหูฟังแล้วก็ชาร์จได้นะครับ คืออันนี้ก็สามารถชาร์จได้หลายรุ่นมากนะครับ นี่นะครับเวลาชาร์จกดปุ่มตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับ ไฟมันก็จะเข้าแล้วนะครับ นี่ ก็กล่องก็ใช้ได้หลายรุ่นนะครับ ก็หูฟังที่มีขนาดเล็กเนี่ยเก็บไว้ในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ปิดปุ๊บนะครับ แล้วก็พกไปไหนต่อไหนนะครับ ได้สะดวกนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตไปได้ในตัวนะครับ แล้วก็ยังเป็น power bank นะครับสำรองชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวมือถือของเราได้อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆนะครับ อันนี้ก็รองรับหลายรุ่นเลยนะครับ ที่เป็นสายชาร์จเป็นแบบ micro USB นะครับ แนะนำเจ้าตัวกล่องตัวนี้เลยนะครับ เก็บไปด้วยแล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยได้นะครับ 2 in 1 เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ